ตัวเองลุกเร็ว อาบน้ำเร็ว เสร็จยังเร็วๆหน่อย
โอ้ยกำลังใส่กระดุมเห็นอันนี้แล้วนะ
เร็ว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 ลีลาอยู่นั่น โอเคครับตอนนี้นะครับ6:30นะครับ6 โมงเช้านะครับวันนี้ผมมีนัดจังหวัดเลยนะครับที่เชียงคานจะเป็นทริปพิเศษหน่อยนะครับแต่ก็จะมีข้อแม้นะครับว่าใครจะไปจุดนัดพบที่หลังเนี่ยเลี้ยงกาแฟกันทั้งกลุ่มเหมือนเดิมแน่นอนทริปนี้น่าสนุกครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดติดตามด้วยนะครับช่อง168 Channel ครับวันนี้เดี๋ยวผมจะเอา Civic 3ประตูไปเหมือนเดิมนะครับคูเป้ก็ไม่ได้ออกงานเลยจะเป็นทริปเล็กๆครับสำหรับพี่ๆในกลุ่มดูว่าใครจะมาที่หลังเดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับไป ตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่อำเภอเชียงคานจังหวัดเลยครับผมก็ได้มีโอกาสมาพักครับที่โรงแรมบ้านไม้ใหญ่ณเชียงคานครับผมบอกได้เลยนะครับว่าที่นี่นะครับห้องพักสะดวกสบายแล้วก็ที่จอดรถสะดวกสบายครับแล้วก็ที่สำคัญราคาถูกมากๆครับแล้วก็ราคาจับต้องได้ครับห่างจากถนนคนเดินเพียงแค่ไม่กี่ก้าวนะครับผมแนะนำเลยนะครับห้องพักสวยมากนะครับมีทั้งอาหารเช้าบริการแล้วก็จะมีทั้งมอเตอร์ไซค์บริการแล้วก็จะมีจักรยานบริการให้ปั่นเที่ยวสนุกๆด้วยครับบรรยากาศก็ดีครับเดี๋ยวผมฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับที่พักแห่งนี้นะครับโรงแรมบ้านไม้ใหญ่ณเชียงคานครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์เพจไว้ให้ด้วยนะครับหน้าคลิปนี้เลยนะครับโอเคครับ เราต้องไม่ผ่านบ้านในตัว เราต้องไปทางนี้เราต้องไปทางตลาดแต่ตัวมันรู้ว่าเราไปแล้ว เพราะว่ายังไม่มีใครมาไป
เออรู้แล้วไม่มีใครมาหรอก
หรือว่าเขาไปก่อนเหรอวะ
โอ้อีใจให้ดอกอันค่ากาแฟนะเกิดแล้วเป็นฮุบฮุบ
พูดจริงนะ
เออ
ถ้าไม่ทันเขาเราตัวเองช้า
เป็นโกโลกากลาท้องอยู่นี่
เอ้า
เล่นจังพี่กับบ่หันออกเบิดพี่กับบ่หันออกเบิด พระยังบ่กลับวัดเลย
เอาเราต้องมาถ่ายคลิป เราต้องมาก่อนเพื่อนดิ เขาว่าเขาต้องมาถึงก่อนแน่ ปุ๊บเฮ้ย พี่ต้อม
ไปเอาชุดมา
เห็นโต้กำลัง
ต้ม
กำลัง
เรียนผู้เดียวกันไหนเปลี่ยนเสื้อนะ
อันนี้ อยู่
มัน
เป็นมาฮอสน้ำพุงแล้วเป็นมาถึงแล้ว
บอกว่า อย่าขับดังเดี๋ยวตัวได้ยินเสียงรถ
ต้องไม่ผ่านบ้านในตัว สรุปพี่เอนะครับวันนี้พี่เอครับ คุณบรรพตครับ
คือหลักฐานว่าเราอยู่นี่กันแล้ว
ใช่ใช่
ไปตลาดไปทำไปใส่บาตรกันเถอะ
โอเคไปไปโอเคครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเปลี่ยนเสื้อก่อนแล้วกัน
ไม่พร้อมเองอ่ะ
พี่รอผมเท่าไหร่นะ
โอ้ยครึ่งชั่วโมง
โอ้โหเลย
จริง
ผมไปยังไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเลย
โอ้ไม่ถึงอะไร เขารอกินกาแฟกันอยู่ดูอันนั้นดูเขานั่งรอกินกาแฟกันอยู่ โอ้โหคุณไม่พร้อมนะเสื้อผ้าไม่พร้อมเองอ่ะ
ใส่ป้ายกันก่อน ต่อภาษีเรียบร้อย
เอาครีมมาให้นะ
อ่ะเดี๋ยวกินข้าวกันก่อนครับ ลองท้องกันก่อน
ไม่ได้ข้าวแล้วกาแฟเลยกิน
เดี๋ยวแป๊บนึง
อ่ะ
กาแฟก่อน
เอาเหรอ
กาแฟก่อนนะ
โอเคครับ
ไปมาสายอะ
นี่ให้แม่บ้านก่อน มีรถตู้หนึ่งคัน นะครับรถ service วันนี้เราเดินทางไกลกันหน่อยครับ เราต้องไปที่จังหวัดเลยครับ คันนี้เพิ่งประกอบเสร็จนะครับ แคมเดี่ยวเทอร์โบ อันนี้ก็เพิ่งจูนมานะครับ สุดยอดเลย อ่ะวันนี้เราเพิ่มมาอีกหนึ่งคันครับ เพราะว่ารอบที่แล้วไปกัน3 4กับ EVO แต่อันนี้ก็4เหมือนกันนะครับ จะไปกันก็4คันแต่เป็น3 door หมด มีหนุ่มอุดรมาด้วย
สวัสดีครับ
ทริปนี้หายไปนานหายไปนานเป็นไง สบายดี
สบายดีครับ ต้องกลับมาเหมือนเดิม
คันนี้เป็นอะไรไม่รู้นะครับ
ทุกงานนะ
ทุกงาน
พัทยาก็เป็น
ฮะ
นี่ไปเชียงคานก็เป็นน้ำรั่วครับวันนี้น้ำแตก
น้ำไหนกัน
น้ำเยอะ
น้ำแตก
ไหน
รอบที่แล้วครับรอบที่แล้วน้ำก็แตกครับแต่เป็นน้ำมันคลัตช์แตก รอบนี้น้ำแตกเจ้าของรถสงสัยน้ำเยอะจัด แตกสะบั้นเลยครับ
น้ำอะไรเนี่ย
น้ำมะน้ำ
มาจากไหน
หน่อยเดียว
อ๋อโอเคครับ
อันนั้นไม่เปิดดูเหรอครับ
โอ้ยคันนั้นเต็มร้อยไปทริปไหนไม่มีพัง <laughs> คันเหลืองเต็มร้อย
ทริปนี้มันอาจจะเป็นวันของเขาก็ได้
รออยู่นานแล้วใช่ไหม
ฮัลโหล
พังก่อนไปหลายวะ
ไม่พังแล้วเมื่อคืนเล่นแล้ว
ทำอะไรเมื่อคืนนะ
กระปุกน้ำมัน power ไปถูกอะไอ้นั่นลืมเสียบ
เรียบร้อย
เรียบร้อยตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
ไปก่อน
ไปก่อนเพื่อนเลยเมื่อคืน เดี๋ยวหาอะไรรองท้องแล้วก็เตรียม เซ็ต รถเซ็ตอะไรกันก่อนนะครับ แล้วก็เดินทางอีกประมาณ200กว่าโล
กลับไปเอาเสื้อไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ต้องเตรียมพร้อม
ขอสอบถามความรู้สึก เหมือนครั้งที่แล้วที่เราโดนบ้างดิ
รอบนี้มาที่2แต่ว่า
ไม่อะไรกู
แม่ เอาใส่เสื้อ168ดูใบปตทหน่อยเติมน้ำมันทีเป็นหมื่น
นี่คือบทลงโทษของประธาน
อะไรอ่ะ
เตรียมพร้อมแล้วไม่อ่านรายกลุ่ม
โอ้เจ้าของช่องด้วยโอเค ไปไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยว
สวยๆค่ะ หอมนะกาแฟอยู่แว่กันเลย
เงินเหลือเงินเหลือเงินเหลือ
ให้ติ๊บน้องเข้าไป
เอาติ๊บไปครับเงินเหลือครับ อยู่ไปครับ ไป
ไป EP นี้นะครับก็สร้างความบันเทิงและสร้างความสนุกสนานให้กับ FC และพี่ๆในกลุ่มนะครับและสำหรับ EP นี้นะครับก็จะเป็นทริปพิเศษนะครับที่เราไปเที่ยวเชียงคานกันนะครับสร้างความปองดองให้กับพี่ๆในกลุ่ม แล้วก็เพื่อนๆได้รับความสนุกสนานกันในกลุ่มนะครับเพื่อสร้างความอบอุ่นไม่ให้ห่างหายไปนะครับก็ถือว่าสนุกสนานกันมากเลยทีเดียว และผมจะขอเก็บ story นี้ไว้เป็นความทรงจำดีๆให้กับพี่ๆและก็เพื่อนๆแล้วก็ FC ได้รับชมกันนะครับทริปหน้านั้นเราจะไปไหนกันต่อนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ <laughs> คัน
งานเยอะ
งานเยอะ
นี้ทุกงานอยู่แล้วคันเหลืองไม่ต้องห่วง
โอ้โห
คันเหลืองไม่เคยเปิดฝากระโปรงอ่ะ
ถ้าเหลือเป็นก่อนอยู่แล้ว
<laughs>
เป็นไรหรอ
ไม่เป็นไรครับ <laughs> คันนี้อ่ะ
เฮ้ยไม่เป็นไร
คันนี้เป็นไง
เช็คดูเฉยๆคันนี้มันมีอาการเหมือนน้ำมันจะ
ใช่ไหม
ความร้อนไม่ถึงครึ่งนาทีเลยว่ะตัวมันจะมีปัญหาป่ะวะ
พุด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  บอ
แต่เปิดนะ
อ่ะ
เฮ้ยไม่มีปัญหา
ครึ่งของครึ่งอ่ะ
ใช่ใช่
มันน้ำใหญ่อ่ะ
เพราะว่าหม้อน้ำใหญ่แล้ววาล์วน้ำ เปิดเร็วไง
เดี๋ยวเราก็ใช้เวลาน้ำเปิดเร็วด้วย
ใช่ครับวาล์วน้ำเปิดเร็ว
ถ้าไม่ใส่นี่ตันแน่เลยนะ
อ๋อ
ถ้าไม่ใส่ครับมันอยู่กลางพอดี
อ๋อกลางมาดี
ใช่
ก็พี่เขาขอถ่ายรูป
ได้ครับ
<laughs> อ่ะ
สบายแล้วผม
เอาต่อไปนะครับ
คันนี้ก็ safe mode ทำงาน
อันนี้ก็น็อตไปนะ
<laughs>
แล้วกล่องมันก็เทพอยู่นะ
ตอนแรกก็ตกใจหน่อยๆ <laughs> โอเคโอเคครับอ่ะโอเคเดี๋ยวเจอกันที่เชียงคานนะครับ
เพิ่มน้ำมันแล้ว
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับช่อง168เดี๋ยวเช็ครถกันสักหน่อย
เพิ่มน้ำมันหรืออะไร
มันต้องเช็คมาเรื่อยๆนะครับเพราะว่ารถมันเพิ่งประกอบเสร็จ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันที่เชียงคานครับ นี่ครับตอนนี้ก็เดินทางมาถึงที่เชียงคานเรียบร้อยครับจังหวัดเลยมาดูกันหน่อยครับเดินทางมาแล้วเรียบร้อยปลอดภัยดีครับทั้ง 4-5 คันรถตู้ด้วย1นะครับบวก1คันเหลืองคันแดง เป็นไงครับสรุปรถมีปัญหากันไหมครับถึงนี้
โอ้ไม่มีแล้วครับเรื่องความร้อนไม่มี
ส่อง
มีอย่างเดียว
ฮะ
มีอย่างเดียวคนร้อน
กินน้ำมัน มีข้าวกินน้ำมัน
<laughs> คนร้อนอย่างเดียวความร้อนไม่มีคันน้ำเงินไม่มีแอร์ใช่ไหม
ไม่มีแอร์
น้ำมันเท่าไหร่500
วันไหนคันน้ำเงิน 1,000จะหมดแล้วน่ะ
กะ 500 จริงเหรอ
พี่ครับจะหมดแล้วนะครับน้ำมัน
น้ำมัน 1,000
น้ำมันเท่าไหร่
1,000เหลือ ขีดนึง
1,000เหลือขีดหนึ่ง
ติดบูธไม่ได้
น่า
โอ
อัน
เลยอ่ะ
กินกว่า
้
นี้เต็มถัง
อีโวอีกอะเดี๋ยว
ฮะ
พอๆกับอีโวเนาะพอๆกัน
เฉลี่ยไป 1,000 1,000
200
ยังไม่ถึงครึ่งถัง
200 1,000วิ่ง200 โล
ผมเติมคันเหลืองอ่ะผมเติมไป 1,200 ตอนนี้เหลืออยู่ครึ่งถัง
ถ้าพอจูนบาง
ขาละ600ขาละ600ของผมอะ
เอาฮะ
ของพี่อะ
ที่500น่าจะเหลือวัน200
500เหลือ
300
ครับ อ่ะมาดูคันเทาก่อน วันนี้เปลี่ยนล้อ
ประหยัดอยู่นะ
เปลี่ยนล้อจัด fitment ใหม่ นี่สะอาดสะอาด clean clean ครับ ไปดูคันน้ำเงินหน่อย คันน้ำเงินน่ะความร้อนไม่มีนะความร้อนไม่มีแต่คนน่ะร้อน ไม่มีแอร์ นี่ครับดูห้องเครื่องก่อน
น้องอีโว
สีเข้มหน่อย
เออสีสวยว่ะพอทำออกมาสีสวยนะ
สีไม่เข้ม
อ๋อสีอันเนี้ย
สี ล้อ
สีล้อนะ
แต่ถ้าสีเริ่มแห้งแล้วเข้มขึ้นมาด้วย
ครับเออสีรถสวยนะ สีสวยจังอะ ของผมมันจะออก ฟ้ากว่านี้ใช่ไหมครับอันเก่าอ่ะ จืดกว่า เดี๋ยวรีวิวให้ดูครับวันนี้ก็มาลองรถกันจัดทริป <laughs> ลองรถก่อน
ผ่านแล้วนะ
ผ่านแล้วไม่มีอะไรแล้วเครื่องผ่าน ช่วงล่างน่าจะ restore มาหมดคันนี้แต่ก็ยังไม่เสร็จดี
ก็มีแต่ถ้าจะไปไกลๆก็หาตังค์เติมมันไว้ต้อง10,000
<laughs> เออเรื่องน้ำมันเอาเรื่องเหมือนกันว่ะ
รู้สึกว่าเอาเรื่องน้ำมันเอาเรื่อง
แคมเดี่ยวเทอร์โบคันนี้
แต่ถ้าจูนใหม่น่าจะนั้นกว่านี้
จุด
ถ้าจูนต้องจูนใหม่
อันนี้ยังไม่ได้จูนไม่ได้อะไรเลย
ก็คือว่ากล่องจูน NA มาไง แล้วแกไปได้รีโมทมา
ครับ
ก็เลยลองจูนดู มันก็ได้แหละแต่คือว่ามันผมว่ามันกินไป มันยัง มันต้องประหยัดกว่านี้เพราะว่าเทอร์โบมันไม่ได้ใช้แรงมาก
ท่อเริ่มขึ้นลุงแล้ว
เดี๋ยวก็ดำ
<laughs> โอเคเดี๋ยวรีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับคันนี้วันนี้ไม่ได้มาขายรถครับจัดทริป คลายเครียดให้ลูกค้าได้รับชมกันเรื่อยๆนะครับก็ไม่มีอะไร รีวิวรถเดิมๆคอนเทนต์เดิมๆก็จะน่าจะเบื่อหน่อยแต่ว่าวันนี้พามาเที่ยวที่เชียงคาน ก็จะมา1 2 3 4 5 คันกับรถตู้ คันนี้ฝาคาร์บอนด้วยอากานะ มีอะไรบ้างตอนเย็นมีกิจกรรมอะไรบ้างครับ
มีกินเบียร์กับโคโยตี้ครับ
<laughs>
มีเบียร์กับ PR ครับวันนี้
แต่มันคือกี้ไปนะมัน
ตามหลังมา อย่างดุหล่อไม่มีกันชน
ถอดอย่างนี้หมดเลยคันเลยไป
ฮะ เท่กว่าอ้าวเท่อยู่
กันชนไหมเอ็มแม่กองทำ ใส่วินไอใส่ทิศตุลากอะ
<laughs>
ตัวลากอะตัวลากท้ายแม่งแนบเท่าไหร่ขึ้นเล็ก เอ็มแม่กองอะ รักเรือได้
อันนี้ปิ้งกระดองครับปิ้งกระดอง สวยจังอะทำเสร็จออกมาสวยจังอะตอนแรกยังไม่รู้ท่าไหน <laughs> พอออกมาใช้ได้เลย ก็เหลือเก็บรายละเอียด ยางกระจกยางหูช้างหูช้างมีเบิกนะ เบิกแท้ด้วยพี่ <laughs> มีอยู่บ้านผมมี5แยก <laughs> โกดังอยู่โกดังเชียงกงมีเชียงกง168
เพราะมันตรงรู้สึกให้มันมีงอออกมานิดนึงอะเส้นมันเป็นนวลใช่ไหม
โอเคครับสำหรับทริปนี้คลายเครียดครับวันนี้ทริป3 ดอครับ3ประตูซีวิก3ประตูอ่ะเดี๋ยวเจอกันครับ